เดือดมือดีตัดต่อภาพลิซ่าฮ็อตปรอทแตกแต่แฟนๆยืนยันเธอไม่แต่งตัวแบบนี้เห็นภาพนี้แล้วทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงขั้นเดือดไปตามๆกันเลยค่ะ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ในโลกโซเชียลได้มีการแชร์และพูดถึงภาพของลิซ่าBLACKPINKใส่เสื้อเปิดไหล่และสวมใส่กางเกงยีน ภาพนี้เรียกได้ว่าเซ็กซี่แบบสุดๆ พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าลิซ่า so hot แต่หลังจากนั้นไม่นานมีแฟนคลับจับสังเกตได้ว่าภาพนี้เป็นเพียงการตัดต่อเท่านั้น เพราะลิซ่าตัวจริงต้องมีไฝอยู่ที่บริเวณคอและรูปร่างแบบนี้ก็ไม่ใช่ลิซ่าอย่างแน่นอน และยิ่งสวมใส่เสื้อแบบนี้ทางค่ายไม่น่าปล่อยออกมาให้ได้เห็นแน่ๆ และแท้จริงแล้ว รูปที่แท้จริงคือรูปของอริสาวิโอเลตยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวอเมริกา แต่มีมือดีนำใบหน้าของลิซ่ามาตัดต่อเข้าไป หลังจากที่ความจริงกระจ่างแล้ว มีคอมเมนต์หนึ่งได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าตัดต่อรูปภาพโดยไม่ได้รับอนุญาต โทษจำคุก สาม ปี ปรับไม่เกิน สามแสน บาท และหลายๆคนเตรียมส่งภาพนี้ให้กับทางค่ายต้นสังกัดพิจารณาฟ้องคนตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว